ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมเหมือนเก่าแล้วครับ กับช่องคนสร้างงาน มื้อนี้ได้โอกาสคือ อยากมาถ่ายทอดเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูเนาะพี่น้องเนาะ การเลี้ยงหมูก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง แต่ว่าทุกมื้อนี้เริ่มเข้าวิกฤตของการเลี้ยงหมูแล้วนะครับ เพราะว่าราคาหมูถ้าขึ้นตาชั่งก็แค่กิโลละ60 บาท แล้วก็ลูกสุกรเนาะ ลูกหมูก็ตัวหนึ่งก็แถวบ้านผมเนาะ อยู่ชัยภูมิครับ อยู่อำเภอบำเหน็จนี่แหละ ราคาอยู่แค่ตัวละบ่ถึง1,000 บาทนะพี่น้อง ราคาลูกหมู คือเดี๋ยวนี้ลูกหมูของผมนี่มีอยู่สามคอกเนาะ สามคอก แต่ก่อนนี่ผมเลี้ยงเต็มหมดแล้วครับนี่ เต็มหมดครับนี่ คือมีแม่หมูทั้งหมดหกตัว ด้วยพิษเศรษฐกิจเนาะพี่น้อง เรื่องราคาหมูตกต่ำหรือทางรัฐบาลยังบ่มีปัญญาที่ได้แก้ไขตรงนี้ ก็ทำให้ผมได้ขายออกไปเนาะพี่น้อง ขายออกไปสามตัว สามตัวแล้วก็สิเหลือไว้สามแค่นั้นครับ แต่ละตัวนี่ก็คือผมคัดไว้แล้วนะครับเนาะ ตัวนี้ก็มีลูกอยู่ 12 ครับ ตัวนี้ 12 ตัว ตัวนี้ก็ลูกอยู่ 10 ตัวครับ อีกตัวนี้ก็มีอยู่ 12 คือกันครับ แต่ว่าราคาหมูแทบจะบ่ได้หยังแล้วครับพี่น้อง แทบจะบ่ได้หยังเลย อยู่ข้างๆ บ้านผมมีอยู่หลายเจ้าเด้อพี่น้องที่หมูเลี้ยงไว้จะ 2 เดือนแล้วครับ ยังขายบ่ได้เลย แต่พวกนี้ที่ ตัวนี้เป็นที่เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ ที่ผมเอาเข้ามาไว้สองตัว ก็ผมมีรุ่นนี้นะครับ มีรุ่นนี้แหละที่เขาขายอยู่แถวบ้านผมตัวละ 1,500 ครับ 30 กว่าโลครับ 1,500 ก็ยังหาผู้ซื้อบ่ได้พี่น้อง ก็ราคาหมูก็ถือว่าตกต่ำมาก นี่ของผมก็สิ้นเดือนนี่นะครับ สิ้นเดือนนี้แล้วก็สิได้พอจำหน่ายแล้ว ผมยังมองบ่เห็นเลยว่าจะไปในรูปแบบใด เพราะว่าทางพ่อค้าที่สิมารับซื้อหมู ยังบ่เห็นหน้าเห็นตาจักคนเลยครับ แต่ก่อนนี่คือแล่นตำกันนะพี่น้อง สำหรับพ่อค้าหมู มาช่วงปีนี้ ปีก่อนนี่ครับ มันเริ่มจากปีก่อนนี่เลย ปีก่อนมาก็ซบเซานะครับเนาะ ก็เลี้ยงไปแบบเกือบบ่ได้คืนทุนนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ หมูก็ยอมลงทุน ยอมขาดทุนไป ก็ได้ขายพวกสามตัวนี่ครับ แต่กี้อยู่คอกยาวนี่ได้ขายสามตัวนี่แหละ เพื่อได้มาเลี้ยงพวกสามตัวที่เหลือ ก็คือความจำเป็นของการดำรงชีวิตของเฮานำเนาะครับเนาะ บ่มีต้นทุนมากพอสิให้หมูอยู่ได้ครบหมด เพราะว่ารำแล้วก็หัวอาหารมันก็ราคาสูงขึ้นทุกมื้อครับ แต่ว่าราคาลูกหมูพั้นสวนทาง สวนกระแสลงมา ก็เลยได้เอาออก สำหรับพ่อพี่น้องที่คิดว่าจะเลี้ยงหมูก็ผมอยากให้ศึกษาช่องทางแล้วก็ศึกษาตลาดจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าการเลี้ยงหมูนี่ ผมบอกเลยว่าช่วงนี้ ถ้ามีเงินก็เอาไว้ก่อนครับ ดูสถานการณ์ท้องตลาดไปก่อน ครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อยากมาแชร์ประสบการณ์ในการทำเกษตรเกี่ยวกับหมูเบิ่งซื่อเนาะ ถ้าเทื่อพ่อพี่น้องคนใดสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับว่า การเลี้ยงมันเป็นแบบใด มันได้ใช้งบประมาณหลายปานใด ก็บ่อยากแนะนำเนาะครับ ในช่วงนี้บ่อยากแนะนำให้เลี้ยงนะครับ ก็อยากให้เบิ่งสถานการณ์ไปก่อน สำหรับพ่อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งบ่แม่นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องคนสร้างงานนะครับเด้อ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีคลิปหยังใหม่ๆ มีความรู้ใหม่ๆ มีสิ่งที่อยากแชร์ประสบการณ์พี่น้อง ผมสิถ่ายลงเบิ่งใหม่ครับ ก็สิหลากหลายแนวไปเนาะ เพราะว่าสิเอาแต่เรื่องเดียวหลายก็บางทีมันก็ พ่อพี่น้องบางคนก็อยากเบิ่งเรื่องอื่นนำ ก็เลยต้องเอาหลายๆเรื่องลงไปครับ เพื่อให้ช่องมันมีสีสันจักหน่อยเนาะ ก็อย่าเอาแต่เรื่องเดียวหลายมันก็สิจืดชืดไป เดี๋ยวคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็สิขอบคุณหลายๆสำหรับพ่อพี่น้องเข้ามาเบิ่ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ